สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังติดตามชมช่อง Rose London นะคะ วันนี้ค่ะกลับมาจากทำงานนะอ่ารถได้รับ parcel นะคะนะจากการไป ซี เอฟ นะคะอ่า ครีมประทินผิวจากร้านของพี่สินะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะ อันนี้เป็นครีมของไทย นะคะ มีเว็บไซต์เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยส่งออกนอกนะคะ เป็นตัวดังรักษาสิวกะฝ้ากระใน TikTok นะ ใช้ตัวนี้นี่มาหลายทีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาวรถเคนด้านะคะนะอ่าของเข้ามาในอังกฤษปุ๊บเนี่ยพี่สิเขาจะสั่งมาแบบเป็นร้อยกระปุกเนาะ มาดามใส่ฟอในเกาะใน ยู เค เนี่ยเขาก็จะแบบสต็อกแน่นๆนะคะ ตัวนี้หมดไวมากนะ เพราะว่ามันเป็นอ่าเครื่องสำอางประทินผิวแบบออร์แกนิกนะคะนะ นี่ตัวนี้ นะรถ ซี เอฟ ให้เคนด้าไปหกกระปุกนะคะหก หกกล่องเนี่ย เมื่ออ่าประมาณสองอ่าประมาณสามอาทิตย์ก่อนนะคะ ของเข้ามาในอังกฤษปุ๊บอ่า ใช้ฟอในอังกฤษเนี่ยนะ ซี เอฟ ไปให้ลูกสาวไปให้ลูกๆเนี่ยที่เป็น teenage แล้วมีสิวเนี่ยนะคะนะทาแล้วก็สิวมันจะยุบนะแล้วมันก็จะแห้งนะคะนะอันนี้แต่สิวไม่หายขาดนะคะ เพราะว่าอ่า เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขายังมีฮอร์โมนนะคะยังมีฮอร์โมนอ่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่ฉะนั้นเนี่ย แค่สิวเนี่ยมันแห้งลงมันจางลงเกิดขึ้นนิดเดียวเนี่ยเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะในการที่อ่า ใช้ครีมนะคะนะช่วยทุเลานะในการอ่าเกิดสิวฮอร์โมนนะคะในอ่าวัย teenage นะคะอ่าเดี๋ยวเราให้ดูตัวครีมนะ ตัวครีมนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะอ่า นะกลิ่นก็จะหอมขมิ้นเลยนะคะนะ ไปดู การตรวจสอบสารไฮโดรควินินสารประหลอดนะคะนะอันนี้เป็นของอของแท้นะที่พี่สิสั่งเข้ามานะคะในเกาะอังกฤษนะคะตัวนี้ได้รับความนิยมมากนี่ รถสั่งทั้งหมดนี้สามอาทิตย์ที่แล้วหกกระปุกอาทิตย์นี้อีกหกกระปุกนะคะเพราะว่า อ่าลูกสาวรถใช้ตอนนอนทุกวันนะทาหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็เนี่ยทั้งหมดหกกระปุกนะ อ่าก็นำเข้ามาพี่สิขายในราคาดีงามนะคะนะ ส่วนมากเนี่ยครีมประทินผิวอะไรเนี่ยถ้าไม่มีสาร นะคะนะต้องห้ามหรือแบบสารอะไรแรงๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นพวกออร์แกนิกเนี่ย นะ โรสจะสั่งซื้อมาให้ลูกสาวโรสคนโตนะคะส่วนคนเล็กเนี่ยยังไม่ใช้เพิ่งอายุสิบเอ็ดนะหน้าเขายังไม่มีสงมีสิวนะ อันนี้โรสก็มาใช้เองนะคะครีมเนี่ยมันจะ ทาแล้วเหลืองๆหน่อยนะประมาณหนึ่งนาทีแรกพอประมาณ ห้านาทีปุ๊บเนี่ยมันจะสีผิวเดียวไปกับหน้าเลยนะคะอันนี้นะ ซื้อตุนมาเลยเวลาซื้อครีมเนี่ยต้องซื้อสต็อกเยอะๆอย่างน้อยนะสาม สามเดือนนะคะนะเพราะว่าค่าขนส่งที่ the ยู เค จะขึ้นทุกๆหกเดือนนะคะค่าขนส่งเนี่ย delivery จะแพงขึ้นแล้วก็ ครั้งที่แล้วไม่ได้ มา ทำรีวิวให้ร้านพี่สินะตัวนี้นะคะเป็นอาอาหารเสริมนะคะอันนี้น้ำมันงาสกัดนะคะช่วยบำรุงกระดูกเส้นผมเล็บนะคะจอยต่างๆนะข้อต่อนะคะสำหรับคนที่อายุมากขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วเวลาเรากินเรารู้สึกว่ารถนอนหลับดีนะแล้วก็เรื่องปวด นะคะเรื่องปวดหลังอะไรเนี่ยมันก็ทุเลาขึ้นเนื่องจากว่าอาชีพของเราเป็นอาชีพอา barberette นะเราทำงานอยู่ในร้าน barber ต้องยืนนานนะคะต้องก้มๆเงยๆเวลาเราเนี่ย grooming shape up นะคะให้กับอ่าลูกค้าเวลาเราตกแต่งหนวดเคราอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะต้องมีการ bend ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันจะค่อนข้างแบบปวดหลังปวดไหล่อะไรบ้างนะตามอายุแต่ก็ไม่มากนะคะเพราะว่ารถก็แข็งแรงดีแต่ว่าตัวนี้นี่กินอาหารเสริมนะ น้ำมันงาสกัดดีอะไรยังไงนะคะนะลองไปค้นคว้าหาข้อมูลดูนะอ่านะคะอันนี้ก็มาจากร้านของพี่สิส่วนอ่านะคะ ตามเดิมนะคะนะอ่าเครื่องดื่มบล็อกเบิร์นนะคะบล็อกเบิร์นระบายนะก็จะเป็นของยายนี่ นะคะจะสั่งพี่สิเป็นตัวโกโก้เพราะเราชอบกินแล้วก็ยายนีเนี่ยเพิ่งผลิตตัวชาเขียวมาได้ไม่นานนะอ่าแต่เขาก็ขายดีนะคะขายดีส่งออกนอกส่งออกต่างประเทศทางยุโรปทางอเมริการถกินมาก็นะคะเป็นปีก็ไม่เป็นอะไรนะคะก็สุขภาพดีและเขาจะใช้อ่า นี่เป็นพวก ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวเขาจะไม่ใช้นมนะเขาจะไม่ใช้อ่าพวกอ่าครีมเทียมของวัวเขาจะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะนะอ่าอันนี้นะ ก็ อันนี้ค่ะ นะเป็นของนางดีนะอ่าต้องขอขอบคุณพี่สินะคะที่จัด อ่าโปรโมชั่นดีๆสำหรับครีมขมิ้นนะคะแก้ฝ้าแก้สิวแก้กระทำให้หน้าใสนะคะโดยไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็เป็นครีมที่ส่งออกนอกนะคะมีขายจริงในเว็บไซต์ต่างประเทศมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็นตัวดังใน TikTok ในการ ช่วยนะคะนะทุเลาเรื่องสิวแล้วก็ทำให้หน้าใสนะคะนะอ่าแล้วก็ ให้ราคาดีด้วยนะพี่สินะอ่า พวกเครื่องดื่มบล็อกเบิร์นนะคะรวมถึงตัวนี้นะพี่สิก็ให้ราคาลดดีมากลดเลยต้องมาขอทำรีวิวเพราะว่า ลดอายุสี่สิบสี่แล้วมกราคมเนี่ยวันที่แปดลดจากสี่สิบห้านะคะนี่คือผิวหนังผิวหน้าไม่ได้เปิดฟิลเตอร์นะคะของคนอายุสี่สิบห้าปีของคนอายุจะสี่สิบห้าปีเดือนมกราวันที่แปดตอนนี้ลดอายุสี่สิบสี่ปีนะ นะคะนะอ่าเราจะบอกเลยนะว่าเคล็ดลับเนี่ยคนเราเนี่ยนะคะจะสวยมันต้องดูแลพักผ่อนกินอาหารดีๆและที่สำคัญจะต้องมีครีมนะคะบำรุงดีๆนะคะนะเช้าเย็นเนี่ยจะต้องทาแล้วก็คือจะต้องมีอาหารเสริมคอยช่วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยปล่อยไปตามกาลเวลาตามยถากรรมรับรองค่ะแม่งแก่สมใจแก่ตามตัวเลขนะคะแต่สำหรับรถเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลขนะเพราะว่ารถจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเนี่ยแก่ไปตามอ่าวัยแก่ไปตามวันเกิดเพราะว่าอาอาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่ขายหน้าตาความสามารถนะคะถ้าเราดูดีดูเด็กนะคะเรารู้สึกมั่นใจในตัวเองเราก็ไปสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าลูกค้าก็เชื่อถือเรานะเออถ้าเราบุคลิกดีหน้าตาดีนะคะนะเพราะว่าวงการแฟชั่นวงการเรื่องช่างผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันต้องอาศัย skill แล้วก็หน้าตาอาศัย look เป็นสำคัญนะวันนี้ขอฝากเพื่อนๆไปไว้ด้วยค่ะอ่าใครที่สนใจจะดูแลบำรุงสุขภาพตัวเองนะคะนะอืม อย่าลืมนะคะถ้าอยู่ในเกาะ ใน ยู เค เข้าไปในร้านของพี่สินะคะนะเข้าไปดูซิว่าเขาขายอะไรบ้างมีหลายตัวเลยนะคะตัวดังๆของไทยตัว top top ซึ่งสกัดมาจากสารธรรมชาตินะคะมาจากอ่า ingredient วัตถุดิบเนี่ยนะคะที่ปลูกในเมืองไทยนะคะโรงงานในไทยนะเออซึ่งรถมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของไทยมากกว่าผลิตภัณฑ์ของพวกฝรั่งนะคะนะเพราะผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยใช้วัตถุดิบที่ปลูกนะคะมาจากดินของเมืองไทยนะซึ่งอ่าถึงแม้อาจจะมีสารหรือมีส่วนผสมอาจจะมีมันจะมีน้อยกว่าพวกสารเคมีของพวกฝรั่งนะคะนะขอฝากไว้ด้วยนะใครสนใจรถติดแผนที่ติดลายแทงไว้ใน Facebook อย่าลืมไป add พี่สิเป็นเพื่อนไปกดติดตามนะคะนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะบำรุงนะคะรักษาผิวพรรณแล้วก็ บำรุงจากภายในโดยการมีอาหารเสริมหลายๆตัวเนี่ยนะคะมากินคู่กันนะคะนะวันนี้ขอจากลาไปก่อนค่ะคืนนี้ good night ค่ะและครั้งหน้าเราจะไป ซี เอฟ อะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสวัสดีจ้า เดี๋ยวขอมารีวิวแคราตินนะคะเพียวสดนะอันนี้ร้านพี่สิขายด้วยนะรถเข้าไปอ่านรายละเอียดนะคะขายดีนะในเกาะใน ยู เค แล้วก็ เข้าไปดูรีวิวต่างๆใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook อะไรก็แล้วแต่ตัวนี้นี่ขายดีนะคะนะสระผมเสร็จแล้วเราเนี่ยนะคะนวดนวดนะคะกับเส้นผมแล้วก็หวีหวีนะคะทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีล้างผมออกผมอ่าล้างออกเนี่ยผมจะมีน้ำหนัก แล้วผมก็จะตรงนะคะพอตรงเราโบไดเป่ามาผมจะตรงนะคะมันก็จะไม่ฟูฟ่องร่องรอยนะเพราะว่าน้ำที่นี่ผสมอ่านะคะอ่าสารอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ผมแห้งนะเราก็ต้องคอยดูแลเส้นผมนะอันนี้ถ้าอ่าเราอยากให้ผมนุ่มสลวยเงางามแข็งแรงนะคะนะทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะนะ แทนอ่า Treatment Conditioner เลย นี่ กระปุกใหญ่ๆ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านพี่สิตะกี้วิ่งขึ้นไปในห้องน้ำนะคะนะลืมเอาตัวนี้มารีวิวนะให้ร้านพี่สิตัวนี้พี่สิก็ขายนะคะแล้วมันก็ง่ายง่ายกว่าเคราตินตัวอื่นๆเคราตินตัวอื่นๆเนี่ยต้องมานั่งรีดผมต้องมาอะไรตัวนี้นี่นะคะใช้ง่ายมากนะ อ่า สระผมปุ๊บ นี่ นะคะ ใช้ตัวนี้เลย นี่ นะคะนะ เดี๋ยวเป็นยังไงเราอาจจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะหลังใช้เพราะตัวนี้นี่เรายังไม่ได้ใช้เลยนะคะนะ ว่าคืนนี้จะใช้นะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะ ก็นะคะอย่าลืมไป ซี เอฟ กับร้านของพี่สินะกระปุกใหญ่ๆเนี่ยเราคิดว่าน่าจะใช้ได้สักประมาณอ่าสามเดือนเลยนะคะถ้าสระผมอาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะผมยาวๆอย่างเงี้ยอย่าไปใส่ตรงหนังหัวนะไปใส่ตรงอาเฉพาะปลายนะคะปลายกับตรงกลางเนี่ยนะอืมก็ใช้ได้นานเลยนะขอฝากไว้ด้วยค่ะและยังไงครั้งหน้ากลับมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะคืนนี้ขอจากลากันไปก่อนค่ะคุณนายจ๋าบ๊ายบาย
Yeah, you know you're made in heaven. The way you walk, the rhythm when you're dancing, every inch of you spells out desire. You're such a rush, the rush is never ending now. You got it, you wow, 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 wow. You got it, you wow, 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 wow.
สวัสดีค่ะทุกๆคนนะที่กำลังติดตามชมช่อง Rose London นะคะทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะวันนี้นะคะรถอยากมาทำรีวิวนะคะรถเห็นแม่ค้าในเกาะอังกฤษเนี่ยหลายร้านนะเขาไปเอาอ่า เซรั่มนะคะ Snail แล้วก็อ่านะคะเป็นอ่าครีมเจลของ Snail ที่ทำมาจาก Snail นะคะนะอ่าเป็นตัวดังใน TikTok นะคะเอามาขายแล้วก็อ่ารีวิวเนี่ยถือว่าเป็นรีวิวดีนะคะในเกาะอังกฤษเลยนะแล้วก็ แม่ค้าในเกาะอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมาขายอีกราคาหนึ่งแต่พอเราเข้าไปดูใน TikTok Shop เนี่ยนะคะราคาทั้งหมดสามสิบเก้าปอนด์นะเป็นเซ็ตคู่อย่างนี้นะคะเป็นอ่าเซรั่มนะเป็นเซรั่มตัวนี้นะคะทาแล้วหน้าจะเหมือนอ่าเป็นกระจกนะคะหน้าจะคือเงาไม่มันนะคะหน้าจะใสกิ๊กนะคะนะอ่าใครมีรอยแผลเป็นจากสิวนะคะอ่ารอยแผลเป็นแดงดำอะไรอย่างเงี้ยจากสิวจากการแกะแผลเป็นใช้ประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ใช้เช้าเย็นเนี่ยนะคะใช้เป็นแพ็คคู่อย่างเงี้ยนะอ่ารีวิวเขาบอกออกมาเลยนะคะว่ามันจะช่วยทำให้อ่าผิวนะคะสมานลงใสขึ้นนะคะแล้วก็ดูเด็กขึ้นเด้งดึงดังนะคะผิวเหมือนเพิ่งผ่านการมาร์กหน้าออกมา นะคะ ตัวนี้ก็รวมส่งแล้วนะคะ สามสิบเก้า ปอนด์นะคะนะเป็นเซ็ตคู่นะนะคะนะจากอ่า TikTok Shop นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของแท้ Make in Korea นะคะนะเป็นตัวดังมากที่ฝรั่งต่างชาตินะคะอ่าชาวบริติชนะคะ วัยรุ่นอะไรอ่านะคะเขาใช้กันแล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแหละตัวนี้นะคะนะเดี๋ยวให้ดูนะตัวนี้เผื่อใครสนใจนะคะ คือเรื่องประทินผิวเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ใครว่าดีเนี่ยรถใช้แล้วแบบว่าอ่า routine ในการอ่าใช้ทรีทเมนต์ของรถนะ สมมติคืนนี้เราใช้ยี่ห้อหนึ่งนะคะ อีกพรุ่งนี้เราก็ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้ซ้ำกันนะ เออ เพราะว่า รถเชื่อว่า ครีมประทินผิวเซรั่มประทินผิวนะคะ ยี่ห้อต่างๆ มันจะมีสรรพคุณต่างกันนะคะ ถ้าใช้ซ้ำกันเนี่ยหน้ารถจะไม่สามารถได้รับวิตามินเนี่ยนะคะ หรือว่า อ่าสารสกัดอะไรอย่างเงี้ยที่มีประโยชน์นะคะ ลงบนผิวหนังเนี่ยได้ครบทุกตัว สมมติอ่าวันนี้ใช้ครีม snail พรุ่งนี้ก็ใช้ครีมนะคะ herbal นะใช้ครีมขมิ้นนะคะ ก็จะสลับกันไปนะทำให้อ่าหน้าเนี่ยใสนะคะทำให้วิตามินแล้วก็สารสกัดส่วนผสมต่างๆของครีมแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะคะ มาบำรุงหน้าเราหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบนะ บางคนก็จะยืนพื้นอยู่แต่เครื่องสำอางนะคะ ประทินผิวเนี่ยยี่ห้อเดียว แต่ของโรสเนี่ยนะคะ ใครว่าดีโรสจะใช้สลับกัน แล้วก็ รถถือว่าโชคดีนะคะ เป็นคนที่ไม่แพ้ใช้ปุ๊บแล้วก็คือนะคะ อ่าหน้านี่ก็อ่าจะดีขึ้น แต่รถจะมีสิวนะนะ อายุ สี่สิบสี่ เนี่ยก่อนมีเมนก็จะมีสิวขึ้นมานะเพิ่งหายไปเนี่ย จะเห็นเนี่ยนะคะ เป็นรอยดำแล้วเป็นสิวแห้งแล้วนะอ่าตัวนี้นะ รถยังไม่อยากใช้ให้เพื่อนๆดูเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อครีมนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าใช้แล้วดีไม่ดียังไง เดี๋ยวจะมาบอกเนี่ย มันคือเหนียวข้นหนืดนะคะ กลิ่นก็คือว่า หอมนิดเดียว มีกลิ่นหอมนิดเดียวนะคะ นะ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะ ตัวนี้เป็นกล่องมาจากตัวนี้นะคะ แต่ใน TikTok Shop นี้เขาขายคู่ อืม นี่นะคะ แล้วอันนี้เป็นซีรั่มนะคะนะรถลองบีบออกมาใช้ดูแล้วแหละเอ่อมันจะเป็นแบบว่าเหนียวเหนียวนะคะ ทาไปสักประมาณ สองสาม นาทีเนี่ยนะ มันแห้งปุ๊บหน้าเราจะตึงและหน้าเราจะใส เหมือนเราไปใช้อ่ามาร์กหน้านะคะนะ เออหน้ามันจะเงาเป็นกระจกนะคะนะ ตัวนี้คือเป็นเซรั่มนะคะ เซรั่ม snail ตัวนี้เราจะใช้ก่อนนะหอยทาก และตัวนี้จะเป็นครีมเจลหอยทากนะคะนะ ใช้คู่กันนะ อันนี้นะคะนะ เดี๋ยวถ้าดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเราจะมาบอกแต่รถลองใช้ไปแล้วล่ะนะคะ สรุปนะคะ ทาทิ้งไว้ทั้งคืนหน้าไม่ขึ้นเห่อไม่แพ้นะคะ ตื่นมาหน้าใสกิ๊ก นะคะนะ อืม ให้ดู นะคะ ใครสนใจก็นะเข้าไปใน TikTok Shop โรสติดคลิปรีวิวให้เพื่อนๆ ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วไงครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ เผื่อมีใครสนใจเครื่องสำอางประทินผิว บำรุงผิวในราคา affordable reasonable นะคะ แล้วก็สามารถแบบ work effectively โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินใช้เครื่องประทินผิวแพงๆ ตามเคาน์เตอร์ แล้วก็ไม่ได้ผลนะคะนะ เออโรสใช้ครีมพวกนี้แล้วมันได้ผลสำหรับอ่าวัย สี่สิบสี่ ปีแล้วผิวหน้าเนี่ยเหมือนอายุ ยี่สิบ กว่าๆนะคะ อันนี้ไม่เปิดฟิลเตอร์นะ อืม ยิ้มทีมันก็จะนะคะ มีรอยนิดนึงแต่ถ้าไม่ยิ้มเนี่ยก็คือผิวเนี่ยใช้ได้เลยสำหรับอ่าวัย สี่สิบสี่ มีลูกแล้วสองคนนะ อ่า ขอฝากครีมตัวนี้ไว้ด้วยใครสนใจก็ลองไปใช้กันดูสำหรับโรสใช้แล้วดีแล้วหมดแล้วก็จะไปสั่งใหม่ โอเคค่ะ สวัสดีจ้า
Snail mucin, why is it viral? Why does everyone love it? What does it even do? I'm a dermatologist and let's break it down. Snail mucin is from the snail secretion that's excreted by the glands of the snail, meant to moisturize their skin just like ours. Super important for preventing snails from getting dry, and it contains things like glycoproteins, amino acids, sugar, protein, water. If you're wondering, there is no snails that are harmed. Snails are actually placed over a mesh and then mucin is collected through that. Snail mucin actually has some skin regenerative effect. Get older, we tend to lose this ability. It also helps to calm red and angry skin and help that skin recover a little faster. And finally, one of the main but most important benefits that I see is the amount of hydration that it provides. It's into the skin, it fills in those little cracks that helps to hydrate, plump, it can lessen wrinkles, and it can stimulate elastin, which makes our skin look bouncier and plump. So overall, I think that the hype around snail mucin is real. I'm personally a fan. Snail mucin, why is it viral? Why does everyone love it? What does it even do? I'm a dermatologist and let's break it down. Snail mucin is from the snail secretion that's excreted by the glands of the snail, meant to moisturize their skin just like ours. Super important for preventing snails from getting dry, and it contains things like glycoproteins, amino acids, sugar, protein, water. If you're wondering, there is no snails that are harmed. Snails are actually placed over a mesh and then mucin is collected through that. Snail mucin actually has some skin regenerative effect. Get older, we tend to lose this ability. It also helps to calm red and angry skin and help that skin recover a little faster. And finally, one of the main but most important benefits that I see is the amount of hydration that it provides. It's into the skin, it fills in those little cracks that helps to hydrate, plump, it can lessen wrinkles, and it can stimulate elastin, which makes our skin look bouncier and plump. So overall, I think that the hype around snail mucin is real. I'm personally a fan.
You've probably seen the snail mucin going viral on TikTok. As a dermatologist, I love it, but actually prefer the cream version here. What's up with snail mucin though? Why do we like it? There are three main benefits. One, hydration and moisture retention. Two, skin repair and regeneration. Three, soothing and anti-inflammatory properties. This formula is great for all skin types and even on active acne. Just apply to damp skin in the morning or night. And if you want to try it out, it's now on TikTok Shop below.
You've probably seen the snail mucin going viral on TikTok. As a dermatologist, I love it, but actually prefer the cream version here. What's up with snail mucin though? Why do we like it? There are three main benefits. One, hydration and moisture retention. Two, skin repair and regeneration. Three, soothing and anti-inflammatory properties. This formula is great for all skin types and even on active acne. Just apply to damp skin in the morning or night. And if you want to try it out, it's now on TikTok Shop below.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอมารีวิวนะ ไปอ่า ซี เอฟ นะคะ สินค้าจาก TikTok Shop นะคะ อันนี้คือ Castor Oil นะคะนะอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขวดแก้วนะคะ ทึบนะคะ Dark Bottle นะคะนะ Castor Oil เนี่ยเป็นอ่านะน้ำมันจากธรรมชาติเนี่ยที่อ่าเขามีการอ่าศึกษาค้นคว้าวิจัยว่ามันทะลุทะลวงนะคะ ไปบำรุงเนี่ยนะคะ ชั้นผิวลึกสุดนะคะนะใต้ผิวหนังทำให้อ่า wrinkle อะไรต่างๆเนี่ยมันจางลง ถ้าเราขยันใช้เนี่ยนะคะ แล้วก็นวดนะคะ มันก็จะหายไปนะคะ รีวิวใน TikTok ของพวกฝรั่งในเกาะ the ยู เค ในอเมริกาหรืออะไรดีมากนะคะ อันนี้เราจะซื้อมาลองดูนะคะ สลับกับอ่านะคะ เครื่องประทินผิวเนี่ยในแต่ละยี่ห้อแต่ละวันเราจะใช้สลับกันไปนะ ดูซิว่าจะเป็นไง แล้วก็เวลาเราทานะคะ ครีมเซรั่มอะไรก็แล้วแต่ทาทั่วหน้าอะไรเนี่ยอย่าลืมทาคอนะคะ ทาลงมาด้วยเพราะว่าคอกับหน้ามันจะได้สีเดียวกันนะคะ จะเห็นนะโรสวัยสี่สิบสี่นะคะนะเอ่อคอสองชั้นไม่มีนะเหนียงสองชั้นอ่าลายสองชั้นไม่มีนะคะ อันนี้นี่คือไม่เปิดฟิลเตอร์นะนะคะ ไม่เล่น TikTok เดี๋ยวให้ดูสดๆนี่นะคะนะเนื่องจากว่าเราบำรุงหน้าตาผิวพรรณมาตั้งแต่อายุ สิบสาม แล้วก็ใช้เครื่องสำอางดีๆ ไม่มีส่วนผสมสารพิษนะคะนะ แล้วก็พยายามใช้เนี่ยนะคะส่วนผสมที่เป็นธรรมชาตินะ เดี๋ยวเราจะให้อ่านนะคะ อันนี้นี่คืออ่า Cold Press นะคะ เป็นอ่ายี่ห้อ Hand นะคะ Essential Castor Oil หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ Cold Press นะ อันนี้นี่คืออ่า Make in the ยู เค นะคะ เป็นแบรนด์ของ the ยู เค เดี๋ยวให้อ่านนะเนี่ย อ่ะ ลองอ่าน นี่ นะคะนะ เดี๋ยวเราว่าจะใช้กับแฟนเราจะเอามาอ่าใส่อ่าหนังศีรษะก็ได้ทำให้ผมขึ้นดกดำนะคะ แล้วก็ทำให้หนังศีรษะไม่แห้ง ทามือ ทาหน้า ทาคอได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ไปศึกษารายละเอียดนะคะ ใน TikTok แล้วก็ทางอ่ากูไป Google หรือไปทาง YouTube ดูนะคะ ตัวนี้นี่คือกำลังท็อปมากนะคะ เป็นอ่าธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะรถซื้อมา นะคะ เครื่องสำอางประทินผิวแบบแน่นๆนะคะนะทั้งหน้าทั้งคอนะอ่ะเราได้ติดรีวิวนะคะใน TikTok ให้เพื่อนๆดูเผื่อใครสนใจนะ ก็ไปอ่ากดตะกร้าใน TikTok ได้นะคะ ใครอยู่ประเทศไหนส่วนลดกดในตะกร้าที่อยู่ประเทศแต่ ยู เค นะค่ะ วันนี้ขอมารีวิวเท่านี้ก่อนนะ แล้วถ้าใช้ดีไม่ดียังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกนะ เพิ่งอ่าไป ซี เอฟ มาเมื่อ สอง วันได้มาแล้ววันนี้นะคะนะ ขอจากลากันไปก่อนค่ะ แล้วถ้าใครสนใจนะอ่าอย่าลืมไป ซี เอฟ กันนะคะ ได้ในราคาดีและอย่าลืมซื้อในขวดในขวดที่เป็นขวดแก้ว อย่าไปซื้อในขวดพลาสติกนะ แล้วต้องจะจะต้องเป็นขวดแบบว่าเป็น dark bottle นะคะ อย่าไปซื้อในขวดใสนะ อืม อ่า วันนี้ขอจากลาไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไร อย่าลืมมาติดตามชมกันค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
I am fifty-two years old. My skin is makeup free, right? Eyelashes, eyebrows is all you're gonna see here. And I have come a long way from this just five years ago. And a lot of that is due to the collagen that I put in my body, which I take every day, and also the castor oil and the taping. If you have anything like dark spots, uneven skin, if you have any type of lines, the only place you cannot put it is under your eyes. Can you put castor oil on it? Yes. And I mix it with a couple of drops of frankincense because the frankincense is an astringent. It will brighten the skin and it will take out all the inflammation. This is certified organic, hexane free, round tinted glass. Plus it needs to be cold pressed. Cold press is gonna have no impurities. You do not want impurities in something that penetrates as deep as castor oil. Cannot be jacked with. I took a little bit here on my finger and I'm gonna show you right here. Here's the tape that I used. You can see that it does stick. When I come back in the morning, this is gonna be super firm. It's almost like a Biore strip. Remove it off of your skin and do it slowly and you will see all of those dead skin cells. But that castor oil is gonna have time to penetrate overnight to start healing your skin. It's incredible. If you want more advice on this, or if you'd like to learn how to find the oil and the tape, just drop the word oil below and I'll get that information to you. If you click on my link, find this tape, and you'll also find the castor oil. It's under anti-aging oils. Don't miss it because it's an incredible deal and it's gonna last you for a long time.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง Rose London นะคะนะวันนี้เลิกงานนะ มีแรงนะคะมาทำรีวิวนะคะใน TikTok Shop นะอ่าเราจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ามีบริษัทนะคะสัญชาติอังกฤษเป็นบริษัทน้ำหอมนะคะ อยู่ทางเหนือตอนเหนือของอังกฤษได้วิเคราะห์นะคะ ส่วนผสมของอ่าน้ำหอมแบรนด์เนมดังๆ ยี่ห้อต่างๆ แล้วมาผลิตเป็นโรงงานเองนะคะที่อังกฤษ แล้วส่งขายทั่วเกาะอังกฤษแล้วทั่วโลกแล้วก็มาติดแท็กขายนะคะใน TikTok ซึ่งขายดีมากเพราะว่านะคะน้ำหอมเขาราคาถูกมากกว่านะคะอ่ะน้ำหอมแบรนด์เนมในเคาน์เตอร์ในห้างนะคะนะจะมีเกือบทุกกลิ่นเลยนะคะนะแล้วก็อ่า ซื้อได้ปริมาณมาก ตัวนี้รถซื้อมา ยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะคะ ประมาณรวมค่าส่งแล้วไม่เกิน สามสิบ ปอนด์ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์นี่มันเท่ามันอ่า หนึ่งร้อยมิลนะคะ หรือ สามจุดห้า ออนซ์นะคะนะ อันนี้นะคือตัวนี้ อ่า น้ำหอมตัวนี้นะคะ ยี่ห้อชื่อ The Essence นะคะ Rose นะคะ nine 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 นะคะ เลข เก้า ตอง เก้า นะคะ Inspire นะคะ คือกลิ่นนี้นี่มาจากน้ำหอม Prada Prada นะคะ Paradox นะคะ กลิ่น Paradox นะ ตัวนี้คือ Prada ทดลองนะ อ่า พอฉีดปุ๊บนะคะ กลิ่นเดียวกับ Paradox เลย นี่เป็นครั้งแรกที่รถไป ซี เอฟ มา แต่ว่าเขายิงโฆษณาทั้ง Facebook นะคะ มีรีวิวทาง YouTube ทาง TikTok ตอนนี้นะคะ ใครที่ต้องใช้น้ำหอมนะคะ หรือว่าชอบใช้น้ำหอม แฟนคลับน้ำหอม ยี่ห้อดังต่างๆนะคะ เข้าไปดูที่บริษัทนี้ของเกาะ ดี ยู เค นะคะนะ เป็นน้ำหอมคุณภาพสูงพอๆกับน้ำหอมแบรนด์เนม แต่เราจ่ายในราคาที่ถูกกว่าสำหรับคนที่ฉลาดในการใช้เงิน แล้วก็ติดทนมันนะคะ เหมือนน้ำหอมแบรนด์เนมเป๊ะ ตะกี้เราฉีดแล้วนะคะ นะ ประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็ฉีด Paradox ตัวเนี้ยเป็นตัวทดลองนะคะของ Prada นะ กลิ่นแรงพอกันนะคะนะ ติดทนเหมือนกันนะคะ ฝรั่งในอังกฤษดีอ่ารีวิวเนี่ยให้ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ลองไปเสียเงินซื้อมาสักขวดหนึ่งไปดูซิว่าชอบน้ำหอมอะไรนะคะ เขาจะมีน้ำหอมเนี่ยเป็นตัวเลขต่างๆ เพื่อที่ตัวเลขเนี่ยมันจะ transfer นะคะ mention ไปถึงน้ำหอมที่ inspire สมมุติว่าอ่าเบอร์ เก้าเก้าเก้า เนี่ยมันเป็นอ่าน้ำหอมยี่ห้อ Prada นะคะกลิ่น Paradox นะคะ อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นน้ำหอมของ Versace นะคะ อาจจะเป็น เจ็ดหกเก้า เพื่อนๆไปดูตัวเลขนะคะ ว่าเขา transfer เนี่ยมาเทียบกับกลิ่นน้ำหอมของแบรนด์อะไรแล้วรุ่นอะไรลองไปดูกันนะคะ วันนี้ขอจากลากันไปก่อน ใครสนใจที่จะใช้น้ำหอมแบรนด์เนมในราคาประหยัดแล้วก็ประสิทประสิทธิภาพนะคะนะฉีดติดทนนาน long lasting นะคะนะลองเข้าไปในบริษัทนี้ดูนะคะนะมีทั้งใน TikTok YouTube Facebook นะคะ แล้วก็จะได้น้ำหอมนะคะนะเกรดดีนะคะ ราคา affordable reasonable เอามาใช้นะคะ อย่างรถเนี่ยอาชีพเนี่ยเป็นอ่า barberette ในบาร์ซาลอนเนอะเราต้องกลิ่นตัวหอมเนอะเพราะว่าต้องทำงานตัดผมต้องยกแขนยกอะไรอย่างนี้รถก็จะใช้น้ำหอมนะคะ วันหยุดคือรถจะต้องใช้น้ำหอม ตัวรถจะกลิ่นเหม็นไม่ได้รถใช้น้ำหอมมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะพ่อแม่รถเขาใช้รถก็จะติดนะคะนะ ใครสนใจตัวนี้แนะนำเลยใครชอบ Prada นะคะกลิ่น Paradox นะ คือตัวเดียวกันนี่ อืม กลิ่นตัวเดียวกันเลยนี่นะคะนะแต่เราฉลาดไปซื้อของคุณภาพเท่ากับแบรนด์เนมในราคาที่ถูกกว่าแล้วมีเงินเก็บเข้าแบงค์ด้วยอ่ะเอาสินะลองไปกันลองไป ซี เอฟ กันดูค่ะสวัสดีจ้ะ
Girls, if you haven't tried number nine nine nine, what are you doing? So this is our fragrance inspired by Paradox. This one has notes of pear, orange blossom and amber. So it's really sweet, feminine and sexy, and oh my god, insane. If you like our fragrances such as four seven nine and eighty-two, if that's your sort of vibe, grab this.